เมือง Pontevedra 24 ปีของการเป็นเมืองไร้รถยนต์ คำว่าเมืองไร้รถยนต์เนี่ยคงเป็นความฝันของนักพัฒนาเมืองนักผังเมืองแล้วก็คนที่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อมหลายๆคนนะครับ แต่ว่าคำตอบก็คือว่ามันจะเป็นไปได้เหรอเพราะที่ผ่านมาทั้งหมดพยายามต่อสู้กับรถยนต์แค่ไหนก็ตามส่งเสริมการเดินเท้าการขี่จักรยานขนส่งมวลชนเท่าไหร่ก็ตามก็ไม่ประสบความสำเร็จคนยังนิยมชมชอบนะครับกับการใช้รถยนต์เพราะว่าอรรถประโยชน์ของมันทั้งเรื่องของสิ่งที่จับต้องได้ก็คือความสะดวกสบายความรวดเร็วหรือสิ่งที่จับต้องไม่ได้คือความสบายใจ เรื่องของรสนิยมต่างๆเนี่ยมันดีกว่ายานพาหนะประเภทอื่นทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโลกเราเนี่ยครับมีเมืองที่มี เมืองไร้รถยนต์จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ๆแบบ ชั่วครู่ชั่วยามนะครับทำแค่แป๊บเดียวในช่วงเทศกาลพิเศษอะไรเงี้ยเป็นถนนคนเดินปิดเมืองสัก วันสองวันหรือสักหนึ่งอาทิตย์ไม่ใช่แบบนั้นครับเขาไม่ให้รถยนต์วิ่งในเมืองมาแล้ว 24 ปีเต็มๆตั้งแต่ปี 1999 คือเมือง Pontevedra ของประเทศสเปนท่านอาจจะตั้งคำถามต่อครับว่าโอ้ยเมืองมันเล็กๆหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าเล็กๆเนี่ยมันก็จัดการได้เนอะก็ให้รถยนต์อยู่นอกเมืองให้หมดเนาะแล้วก็ ข้างในเมืองก็เป็นการเดินเท้าพื้นที่เล็กๆมันทำได้อยู่แล้วล่ะก็เหมือนแบบพื้นที่ส่วนหนึ่งระยะเดินเท้าเล็กๆเนี่ยให้คนอยู่ข้างในแล้วก็ข้างนอกก็รถจอดด้านหลังแล้วก็เดินเข้ามาบ้างแต่ไม่ใช่ครับ เมืองนี้มีขนาดประชากรถึง 80,000 คน ไม่เล็กเลยครับแต่ว่าแน่นอนว่า วงนอกสุดบริเวณชานเมืองเนี่ยเขาให้รถยนต์วิ่งได้ครับแต่ว่าส่วนข้างในของเมืองระยะเดินเท้าจากด้านหนึ่งของอีกถึงอีกด้านหนึ่งของพื้นที่ที่ห้ามรถเข้าเนี่ยนะครับ25 นาทีเดินเท้า ก็ไม่เล็กเลยครับเพราะว่า25 นาทีเดินเท้าเนี่ยประมาณเกือบ3 กิโลที่เราสามารถจะเดินเร็วๆได้นะครับถ้าเดินสบายๆก็อาจจะแบบเกือบ2 กิโลนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับการออกแบบมีข้อกำหนดทางกฎหมายที่ทำให้ ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นเมืองที่ห้ามรถยนต์เข้าแล้วถามว่ามันดีไหมแน่นอนคำตอบตรงไปตรงมาครับมันต้องดีแน่นอนเพราะว่าไม่งั้นคง ใช้ไม่ได้มาถึง24ปีแล้วก็นายกเทศมนตรีที่ทำเรื่องนี้ที่ผลักดันเรื่องนี้เนี่ยชนะการเลือกตั้งต่อเนื่องมา 4-5 สมัยแล้วครับตั้งแต่ปี 1999 เป็นต้นมา ท่านนายกเทศมนตรีคนนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับคุณมิเกลอังโซเฟอร์นันเดสลอเรสนะครับผมขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณลอเรสเนี่ยนะครับ เขาเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรีตั้งแต่ปี 1999 แล้วก็เขาใช้เวลาเพียงแค่ 1 เดือนหลังจากเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรี ปิดถนนบริเวณศูนย์กลางเมืองเก่าทันทีนะครับให้เป็นการเดินเท้าเพียงอย่างเดียวและอีกไม่นานครับเขาขยายออกมาในบริเวณส่วนต่อขยายของเมืองที่เขาเรียกว่าเมืองในศตวรรษที่ 18 นะครับก็เป็นส่วนใหม่กว่าเมืองยุคโบราณในยุคกลางนะครับแล้วก็กินพื้นที่เกือบทั้งหมดของเมืองละเหลือแค่พื้นที่ชานเมืองที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยเท่านั้นที่เขายังให้รถวิ่งได้อยู่นะครับ เพราะว่าหลักการของเขาเนี่ยมอตโต้ของเขาครับตรงไปตรงมา owning a car doesn't give you the right to occupy the public space เขาบอกว่าการที่คุณถือครองรถยนต์คุณมีรถยนต์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีสิทธิ์ในการที่จะยึดเอาพื้นที่สาธารณะก็คือเส้นทางถนนแต่ว่าแน่นอนเขาไม่ได้มองถนนเป็นถนนในการสัญจรครับเขามองมันว่าคือพื้นที่สาธารณะถ้าไม่มีรถยนต์เนี่ยมันกลายเป็นพื้นที่ที่คนสามารถเดินเท้าขี่จักรยานตั้งร้านค้าพบปะสังสรรค์เป็นพื้นที่เล่นของเด็กๆเป็นพื้นที่ที่มีคุณภาพดีของเมืองได้เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นถนนสำหรับรถยนต์เมื่อไหร่พื้นที่แบบนี้มันหายไปครับ แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยแน่นอนว่าดังไปทั่วโลกสิ่งที่ผมเอามาเล่าให้ท่านฟังนะครับอ้างอิงจาก2แหล่งหลักๆนะครับยังมีแหล่งอื่นอีกก็คือ World Economic Forum กับ เว็บไซต์ของ The Guardian นะครับเนื้อหาแล้วก็รูปต่างๆก็เอามาจากที่นั่นเป็นหลักนะครับแล้วก็มีแหล่งอื่นๆอีกแต่ว่า ถามว่าไอ้ซอสที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันคือ publication ในระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น World Economic Forum หรือว่าเว็บไซต์ The Guardian ที่เป็นสื่อชื่อดังนะครับเขาก็ได้ให้ความสำคัญกับ การพัฒนาของเมืองนี้เป็นอย่างมากนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่ได้มากับเมืองนี้เราอาจจะแบบนึกไม่ถึงนะครับเขาบอกว่าประเด็นสำคัญที่เมืองนี้ได้มาคือ สภาพจิตใจและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยเขาเปรียบเทียบกับ เมืองที่ยังมีรถยนต์ก่อนหน้านี้นะครับเมืองนี้เคยมีรถยนต์และรถติดมากเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนปิดถนนแล้วเนี่ยไม่ให้รถเข้าถนนกลายเป็นพื้นที่สาธารณะของเมืองเดินเท้าขี่จักรยาน เป็นพื้นที่รองรับกิจกรรมต่างๆของเมืองเนี่ย สิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนคือความสงบ ของเมืองเขาเปรียบเทียบเสียงครับเรานึกถึง ถนนที่มีรถยนต์วิ่งเนาะถนนบางสายในเมืองอย่างเช่นถนนที่ผ่าน ตัวของศาลาว่าการเมืองออฟฟิศของคุณลอเรสที่เป็น ตัวท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยเมื่อก่อนถนนเส้นนี้มีรถ 14,000 คันต่อวัน นะครับแล้วก็ สิ่งที่เป็นก็คือว่า ถนนเส้นนี้มีรถผ่านมากกว่าคนที่พักอาศัยอยู่ในศูนย์กลางเมืองสิไอ้ 14,000 คันเนี่ยมากกว่าคนที่เคยอยู่อาศัยในพื้นที่กลางเมืองณเวลานั้นซะอีกอะ แล้วเสียงของรถวิ่งเสียงเบรกเสียงแตรนะครับเสียงอะไรต่างๆที่เกิดจากรถยนต์เนี่ย มันเรียกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับณวันนี้ที่ไม่มีรถวิ่งมาแล้ว 24 ปีเนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับได้ยินเสียงนกร้องได้ยินเสียง ช้อนส้อมกระทบกันในร้านอาหารข้างล่างซึ่งมัน ในศัพท์เทคนิคของนักพัฒนาเมืองเรียกว่า white sound นะครับคือเสียงที่ทำให้สภาพจิตใจเราเนี่ยอยู่ใกล้ธรรมชาติแล้วทำให้สภาพจิตใจของเราดีขึ้นดีกว่าเสียงรถยนต์เสียงควันเสียงท่อไอเสียนะครับ เสียงเบรกเสียงล้อเสียดสีกับพื้นและอื่นๆที่เป็นเสียงที่ไม่พึงประสงค์สำหรับจิตใจเรานะครับเพราะฉะนั้นเมืองนี้มันทำให้ ความรู้สึกของคนเนี่ยมันรู้สึกว่ามันคือเมืองของมนุษย์อ่ะมีเสียงของมนุษย์มีเสียงของกิจกรรมของมนุษย์ไม่ใช่เสียงเครื่องจักรไม่ใช่เสียงอันเกิดจาก การใช้รถยนต์นะครับแล้วคุณภาพชีวิตของเขาเนี่ยดีขึ้นมากแล้วก็ คำถามสำคัญที่ทีมงานของเขาตั้งไว้เนี่ยเขาตั้งว่าเอ๊ะทำไมคนแก่เด็กเนี่ยไม่สามารถจะใช้ถนนเป็นพื้นที่สาธารณะและสัญจรได้อย่างสงบสุข ปลอดภัยสามารถเดินช้าๆได้สามารถพบปะคนอื่นได้เพราะมีรถยนต์ครับเพราะฉะนั้นเขาตรงไปตรงมาเลยครับเขาบอกว่า ถนนและพื้นที่สาธารณะในเมืองไม่ใช่สินทรัพย์ส่วนบุคคลที่คุณมีรถแล้วคุณจะกลายเป็นเจ้าของสินทรัพย์นี้ได้แต่มันคือพื้นที่สาธารณะรถยนต์ไม่มีสิทธิ์มาครอบครองมันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านนายกเทศมนตรีรอเรสเข้ามาเนี่ยอย่างแรกเลยครับ ปิดพื้นที่ตรงกลางเมืองเดือนแรกที่เขาเข้ามาปิดพื้นที่ตรงกลางเมืองที่กินพื้นที่นะครับ 300,000 ตารางเมตร เป็นพื้นที่ของเมืองเก่าในยุคกลางที่เป็นแหล่งทำงานแหล่งท่องเที่ยวพาณิชยกรรมและอื่นๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนพื้นผิวถนนจากไอ้พื้นผิวของถนนที่เอื้ออำนวยต่อรถวิ่งเนี่ยให้เป็นกระเบื้องแกรนิตนะครับที่เอื้ออำนวยต่อการเดินเท้ามากขึ้นนะครับ เขาบอกว่าก่อนที่จะปิด ไม่ให้รถเข้าเนี่ยไอ้พื้นที่ศูนย์กลางเมืองเนี่ยเรียกว่า ส่วนประวัติศาสตร์นะพื้นที่ประวัติศาสตร์ของเมืองเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่แบบคนไม่พึงประสงค์จะอยู่เลยเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมกลางเมืองนะครับ มี พ่อค้ายาเสพติดทำเรื่องของธุรกิจสีเทานะครับรถยนต์เต็มพื้นที่ไปหมด สภาพอากาศแย่นะครับมีอุบัติเหตุเป็นจำนวนมากในพื้นที่ด้วยมีการมีรถยนต์เข้ามามากมีที่จอดรถเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตความน่าอยู่ความน่าเดินของเมืองมันหายไปเศรษฐกิจก็หายไปด้วยครับ ในเมื่อคนไม่ได้อยากจะใช้พื้นที่นี้เนื่องจากความเสื่อมโทรมความไม่พึงประสงค์ของมันเนี่ยเศรษฐกิจก็เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนณเวลานั้นทำก็คือพยายามย้ายหนีออกจากเมืองครับไปอยู่บริเวณชานเมืองเป็นหลัก แล้วตอนที่เขาเข้ามาในเดือนแรกก่อนที่จะปิดถนนเนี่ยทีมของเขาเนี่ยทำยังไงจะแก้ปัญหาจราจรนึกออกใช่ไหมครับเข้ามาปุ๊บมีปัญหารถติดมีปัญหาไม่มีที่จอดรถมีปัญหารถเต็มถนนเนี่ยพื้นฐานปกติครับนายกเทศมนตรีเข้ามาบอกว่า แก้ปัญหาทำให้รถเนี่ยเคลื่อนที่ได้ดีขึ้นทำให้รถหายติดแต่ยังใช้รถยนต์อยู่นะแล้วเขาพบว่า แผนต่างๆที่เขาทำมามันดูท่าทางจะไม่ประสบความสำเร็จเลยอ่ะไม่สามารถแก้ปัญหาจราจรได้ ก็เลย เปลี่ยนวิธีคิดครับบอกว่าไม่เอาแล้วไม่ต้องให้รถวิ่งเลย ให้ถนนเนี่ยกลายเป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับประชาชนแล้วก็ปิดมันไม่ให้รถเข้าเลยตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองนี้กลายเป็นเมืองเดินเท้าทั้งหมดแล้วถ้าไปดูแผนที่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับ เวลาที่เราไปเมืองต่างๆแล้วเราจะขึ้นระบบขนส่งมวลชนของเขานะขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์ในเขตเมืองเขาเนี่ยก็จะมีแผนที่นะครับที่เหมือนกับแผนที่รถไฟฟ้าของบ้านเรานะครับสีนู้นสีนี้สถานีอยู่ตรงไหนแต่ว่าแผนที่ในการเดินทางของเมืองนี้นะครับเป็นเหมือนกันครับหน้าตาเหมือนกับแผนที่รถไฟฟ้าของเรามีสีนู้นสายสีนู้นสีนี้แต่ของเขาเนี่ยคือ เป็นเส้นทางเดินเท้าและเวลาในการเดินจากจุดสำคัญต่างๆของพื้นที่เมืองเข้าด้วยกันไม่ใช่ระบบขนส่งมวลชนนะครับเป็นระยะแล้วก็เวลาในการเดินเท้าเพื่อให้คนเนี่ยสามารถเดินในเมืองนี้ได้อย่างสะดวกไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างสะดวกรวดเร็วตรงเวลาตรงพื้นที่ต่างๆนะครับ สิ่งที่เขาทำณวันแรกก็คือแน่นอนว่ากว่าจะมาถึงวันนี้มันผ่านขั้นตอนครับอย่างแรกครับเขาห้ามรถวิ่งทะลุเมืองก่อนเลยแน่นอนเมืองส่วนใหญ่แล้วนะครับรูปทรงคล้ายๆวงกลมครับก็มีศูนย์กลางนะครับแล้วก็มีพื้นที่ชานเมืองศูนย์กลางก็เป็นแหล่งงานพาณิชยกรรมสถาบันการปกครองโรงพยาบาลโรงเรียนและอื่นๆนะครับที่อยู่กลางเมืองแล้วก็จะมีที่อยู่อาศัยอยู่ชานเมืองแล้วก็จะมีการเดินทางทะลุเมืองเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นรถยนต์ส่วนตัวเพราะต้นทางและปลายทางเขาอยู่ในที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยนี่เรื่องปกติเพราะฉะนั้นเขาหยุดไม่ให้รถวิ่งทะลุเมืองก่อนแล้วก็เอา ที่จอดรถในเขตเมืองออกทั้งหมดเลยครับ เพราะฉะนั้น ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นเพราะเขาบอกว่าไอ้ที่รถติดทั้งหลายเนี่ยที่มีปัญหา รถติดมากๆมีปัญหาเรื่องของ traffic มากๆเนี่ยมันเกิดจากการที่คนวนหาที่จอดรถ วนอยู่นั่นแหละหาที่จอดรถกันไม่ได้ที่จอดรถเติมเท่าไหร่ก็ไม่พออ่ะถามว่าทำไมถึงไม่แก้ปัญหาเพิ่มที่จอดรถก็ที่จอดรถเพิ่มเท่าไหร่ก็ไม่พออ่ะยังไงรถก็ติดอยู่ดีเพราะฉะนั้นเขาบอกไม่ต้องวิ่งละจะได้ไม่ต้องวนหาที่จอดรถกันแล้วก็รถก็ติดนะครับ สิ่งที่เขาทำก็คือว่า เอาที่จอดรถบนถนนเนี่ยบนระดับดินเนี่ยออกให้หมดนะครับแล้วก็ สร้างที่จอดรถใต้ดินอันหนึ่งในเขตชั้นในของเมืองอีกอันหนึ่งนะครับในเขตชานเมืองรองรับรถได้ 1,686 คัน 2 อันรวมกันเอาแน่นอนพอไม่ให้ต้องมีรถเข้ามาแล้วก็เอา ไฟเขียวไฟแดงออกได้หมดเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นวงเวียนครับสำหรับพวกรถจักรยานสำหรับคนใช้ภายในพื้นที่นะครับแล้วก็ขยายเขตของการห้ามรถเข้าจากเฉพาะศูนย์กลางเมืองประวัติศาสตร์เนี่ยขยายไปเป็นวงที่2ก็คือพื้นที่เมืองใหม่เมืองใหม่ของเขาคือเมืองที่สร้างในศตวรรษที่18นะครับ ก็ไม่ค่อยเก่านะครับแต่ว่า ก็เรียกว่า ประมาณ200ปีอะแต่ว่าก็เป็นเรียกว่าเมืองใหม่สำหรับเขาอะนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า พื้นที่ตรงนี้ขยายขึ้นเนาะพื้นที่ที่ไม่ให้รถเข้าเนี่ยขยายขึ้นแล้วก็ในพื้นที่ที่รถยังวิ่งได้คือเขตชานเมืองเนี่ยไปทำสิ่งที่เรียกว่า traffic calming คือทำให้รถยนต์เนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลงเป็นมิตรกับคนเดินเท้าคนใช้จักรยานและชุมชนมากขึ้นลดความเร็วครับ speed limit เหลือแค่30กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถามว่าแล้วทำแล้วมันได้ประโยชน์แบบจับต้องได้เป็นเนื้อเป็นหนังไหมหรือว่าแค่สวยงามเสียงในเมืองเป็น white sound ดีต่อหูชั้นเพียงอย่างเดียว ไม่ใช่ครับตัวเลขมันชี้วัดได้แน่นอนครับเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ในช่วงเวลา 1996 ถึง 2006 นะครับบนถนนเส้นเดียวกันนะอันนี้คือบนถนนเส้นเดียวกัน มี คนที่เสียชีวิตจากการ เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ย30 คน แล้วหลังจากนั้นนะครับอีก10 ปีเหลือแค่3คนแล้วหลังจากปี 2009 เป็นต้นมาไม่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางท้องถนนเลยก็แน่นอนละครับก็ไม่มีรถวิ่งเข้ามานี่ การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับลดลง 70% นะครับแล้วก็การเดินทางทั้งหมดในเมืองเพราะว่ารวมทั้งพื้นที่ชานเมืองที่รถยังวิ่งได้อยู่ด้วยนะครับกับพื้นที่ที่ห้ามรถวิ่งข้างในเมือง การเดินทางทั้งหมด 100% เนี่ยตอนนี้ 75% เป็นการเดินทางด้วยการเดินเท้าหรือการขี่จักรยานเหลือรถยนต์เพียงแค่ 25% เท่านั้นนะครับแล้วก็ทำให้ ข้างในเมืองเนี่ยกลายเป็นที่ดึงดูดสำหรับการย้ายมาพักอาศัยในเมืองครับเพราะว่าคุณภาพชีวิตมันดีนี่ไม่มีเสียงรบกวนไม่มียานพาหนะเข้ามาทำให้คุณภาพชีวิตมันแย่ลงพื้นที่ถนนกลายเป็นพื้นที่สาธารณะได้พบปะสังสรรค์กันปะทะสังสรรค์กลายเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในเมืองเนี่ยนะครับ ในขณะที่เมืองอื่นๆนะอันนี้เป็นปัญหาของโลกที่วันหลังผมจะเล่าให้ฟังเขาเรียกว่า shrinking town คือตอนนี้เมืองหลายๆเมืองโดยเฉพาะยิ่งเมืองขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยมีขนาดประชากรที่ลดลง เมืองหดตัวลงนะครับแต่เมืองนี้ท่ามกลางเมืองอื่นๆโดยรอบที่หดตัวลงเมืองนี้มีคนย้ายเข้ามาอยู่ตรงกลางเมืองถึง 12,000 คนนะครับเพิ่มขึ้นจากเดิมหลังจากที่ปิดไม่ให้รถยนต์วิ่งเข้ามาข้างในแล้วนะครับ ต่อมาครับ สิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ใช่แค่ทำแค่ระบบคมนาคมขนส่งเพียงอย่างเดียวนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงถนนให้เป็นพื้นที่สาธารณะแล้วก็ห้ามรถยนต์เข้าเพียงอย่างเดียวแต่สิ่งที่เขาทำต่อจากนั้นอีกก็คือไอ้บริเวณตรงกลางเมืองที่ไม่ให้รถเข้านะครับ ห้ามร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ครับ ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ไม่ให้ครับเขาให้แต่ร้านค้าขนาดเล็กร้านหัวมุมครับร้านขายขนมปังเล็กๆร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กเข้ามาอยู่บริเวณนั้น ข้างหนึ่งเพราะว่า ร้านเล็กเนี่ยนำมาซึ่ง traffic น้อยเนาะ มีรถยนต์ส่วนตัวเข้ามาน้อยแล้วรถส่งของก็เป็นรถขนาดเล็กเข้ามาในบางเวลาได้เท่านั้นไม่ต้องใช้รถขนาดใหญ่เข้ามาแล้วคนที่มาใช้พื้นที่นะครับก็เป็นคนภายในพื้นที่ระยะใกล้ทั้งหมดเดินเท้ามาได้ครับไม่ใช่แบบเป็น ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าขนาดใหญ่ยักษ์ที่แบบคนจาก ไกลๆเลยมาแล้วก็ต้องขับรถมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นเมืองที่ เป็นมิตรต่อชุมชนเป็นมิตรต่อสภาพแวดล้อมเป็นมิตรต่อคนมากขึ้นเพราะว่า เขามีการจัดการทางด้านการใช้ประโยชน์ที่ดินตามมาด้วยนะครับ สิ่งที่จะต้องเห็นภาพก็คือว่าการทำแบบนี้เนี่ยในช่วงโควิดนะครับที่ผ่านมากลายเป็นว่าเมืองนี้ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจน้อยมากเพราะเศรษฐกิจของเมืองมันยังเดินได้ คนอยู่ภายในชุมชนนะครับแล้วร้านค้าก็เป็นร้านค้าภายในชุมชนต่อให้ล็อกดาวน์ยังไงก็ต้องได้ออกมาซื้อสินค้าบ้างแล้วก็ซื้อร้านค้าภายในชุมชนที่คุ้นเคยกันเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจไม่ได้รับปัญหาจากตรงนั้น แต่ว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยถามว่ารถยังเข้ามาได้ไหมคำตอบคือรถยังเข้ามาได้ครับแต่เฉพาะรถบริการเช่นรถเก็บขยะนะครับรถฉุกเฉินทั้งหลายนะ รถทางการแพทย์นะครับรถดับเพลิงอะไรต่างๆยังเข้ามาได้หรือเขาก็ยอมยกเว้นให้ในงานสำคัญต่างๆที่เป็นเรื่องปกติที่ต้องใช้รถตัวอย่างเช่นนะครับ งานแต่งงานเนาะฝรั่งเนี่ยที่เราเห็นในภาพในหนังที่เราดูนะครับต้องมีรถที่เพื่อนๆเอาไอ้เชือกกับตัวของ ไอ้ ลูกโป่งเอาเรื่องของ ตัวของกระป๋องน้ำอัดลมไปผูกไว้ยาวๆให้วิ่งแล้วดังเก้งเก้งเก้งอย่างเงี้ยครับเขาให้มาแค่คันเดียวครับจัดงานแต่งงานข้างในเมืองเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งรถอันนี้ได้แต่คนอื่นๆเดินมาครับ ต่อมาครับงาน ฝังศพ งานจัดพิธีศพแน่นอนรถขนส่งศพต้องเข้ามาได้ครับ เพื่อจะเข้ามาที่สุสานนะครับแต่ว่าคนอื่นๆก็แต่งชุดดำแล้วก็เดินมานะครับเพราะฉะนั้น ไม่ได้ห้ามทั้งหมดแต่ว่าเฉพาะที่จำเป็นสามารถใช้ได้ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องเห็นภาพต่อมาก็คือว่าแล้วมีคนคัดค้านไหม มีครับพวกการวางแผนจราจรเขาก็ไปสืบค้นครับแล้วก็มีหลักฐานว่า มันมีการใช้รถมากขึ้นในเขตชานเมืองที่ให้วิ่งได้แล้วก็รถก็ไปติดตรงนั้นนะครับตรงข้างในเมืองเนี่ยรถไม่ติดหรอก แต่ว่ารถไปจุกอยู่ที่ชานเมืองแต่ว่าถามว่าแล้วมันเป็นปัญหาของเมืองไหมก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาหรอกเพราะว่าไอ้ส่วนที่ปิดเนี่ย จากข้างหนึ่งถึงข้างหนึ่งนะครับไอ้ เส้นทางหรือว่าพื้นที่ที่ปิดเนี่ย มันเดินจากข้างหนึ่งสุดฟากหนึ่งถึงอีกฟากหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลาเดินสบายๆนะครับ25นาทีเพราะฉะนั้นรถมันจะไปติดข้างนอกมันก็ไม่เป็นไรครับเพราะพื้นที่ตัวนี้มันสามารถที่จะเข้าถึงองค์ประกอบสำคัญได้หมด จะติดก็คือเข้ามาจอดรถไอ้ที่จอดรถใต้ดินที่อยู่ชานเมืองบ้างทะลุเข้ามาจอดใต้ข้างในเมืองแล้วก็เดินขึ้นมาข้างในเมืองบ้างแต่ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเมืองนี้นะครับแล้ว ถามว่าประชาชนชอบไหมแน่นอนคำตอบก็คือประชาชนชอบครับตัวเลขชัดเจนครับไหลเข้ามา เพิ่มอีก 12,000 คนในพื้นที่กลางเมืองนายกเทศมนตรีชนะการเลือกตั้งต่อเนื่องกัน5ครั้งเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นองค์ประกอบที่น่าสนใจแล้วก็เป็นความกล้าหาญของท่านนายกเทศมนตรีรอเรสนะครับที่กล้าทำแบบนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ก็เป็นต้นแบบที่เราอาจจะต้อง นำมาพิจารณาครับว่าเราสามารถจะนำแนวคิดนี้มาปรับแต่งใช้กับบางเมืองของประเทศไทยหรือบางพื้นที่ของประเทศไทยได้บ้างหรือเปล่าเพื่อให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นวันนี้ลาไปแค่นี้สวัสดีครับ